วันนี้ขอนำเสนอเมนูต้มปลาค้อใหญ่ หรือภาษาไทยเรียกว่าต้มปลาช่อนนั่นเอง วันนี้นะคะ เราก็ได้ปลาช่อนนะคะ มาจากแม่น้ำข้างๆนี่เอง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน ก็จะมีปลานะคะที่แบบว่ากระโดดขึ้นมา แล้วก็กำลังแหวกว่ายไปหาแหล่งน้ำ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลาจะบืนขึ้นมาเนาะ เพื่อจะแหวกว่าย บางทีก็อยู่ในพุ่มหญ้าบ้าง ถนนบ้างเนาะ เพื่อจะแหวกว่ายไปหาบ่อน้ำของเขา แล้ววันนี้เราจะนำเสนอต้มปลาช่อนนะคะ ใส่ไข่มดแดง พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่เคยทานเรามาดูกันเลย วันนี้เราก็จะพาไปดูวิธีเก็บไข่มดแดงด้วย ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเอาไข่มดแดงนะคะมาใส่ต้มปลาช่อนนะคะ เมื่อวันก่อนเราพอดีเราเดินผ่านทางนี้มา มาเจอรังไข่อยู่รังหนึ่ง รังเล็กๆ พอทาน เราก็เลยไปหาเอาดีกว่า เพื่อมาใส่ต้มปลาช่อนของเรานะคะ ได้มันน้อยๆหนึ่ง น่ารัก นี่ค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอไปต้มใส่ปลาช่อนกันนะคะ ปลาช่อนของเรานะคะ ก็เป็นปลาช่อนต้มแบบลาวๆเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไป เมนูนี้ใครไม่เคยทานบ้างคะ รับรองแนะนำนะคะ ให้ไปแวะไปทานไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมาก ดูสิคะ นี่ไข่มดแดงที่เราได้มา เราก็ใส่กับต้มปลาช่อนไปเลย แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วเอามาทานได้เลย เมนูนี้ใครที่ยังไม่เคยลองทำหรือไม่เคยลองชิมนะคะ เราแนะนำให้ไปซื้อปลาช่อนมาแล้วก็มาทำกันแบบนี้ รสชาติอร่อย ยกนิ้วให้เลยค่ะ แนะนำไปต้มกันนะคะ นี่หน้าตาของเขา ช่วงนี้มีไข่ด้วยนะปลาช่อน ไปทำกันดูเลยจ้า